ว่ายน้ำพันเมตรยังไม่ครบเลยเพิ่งได้ร้อยกว่า ไม่มีใครเลย
อืม
เขาอยู่ข้างหลังเราโอ้โหบานเลย
ใช่ใช่
ลงแล้วนะ
เบี่ยงซ้ายไปก็ได้ ไปลงไปเบี่ยงขวาไปก็ได้
ซ้ายมีซ้ายมี
ขวาขวา
ยิงไงให้ไม่โดน เนี่ยเนี่ยทางซ้ายทางซ้าย บอทบอทจริงเลย
เนี่ยเหรอ
ไป เดินติดหมา
ไม่วับ
อีกคนอ่ะ
มีสองคนนะ
ตายแล้ว
ตายวะ อือหือเลยโหโหจัด ตรงหน้าอะไรแฟน ขับรถชน โอ้โห ไม่ไปที่ไปชิดยิง
เอา มีคนไหมวนดูสักหน่อยมีมีมีคนมีคน
แต่ต้นไม้ปะ
ใช่ใช่ชุดม่วงๆหลังต้นไม้ห้าศูนย์
แจมได้ปะ
ได้อยู่ น่าจะอยู่แถวบ้านนี่แหละถ้าอย่างนั้นอะ
โอ้นี่ไงซุ่มนอนอยู่นี่
นอนอยู่ไหน
โอ้
หลังคาเหรอ
นอนอยู่ใน อ่าตรงระเบียงเนี่ย